สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลุกเสกไพ่นะครับ ก็ อยู่ที่บ้านอยู่นะ เดี๋ยวจะมาปลุกเสกไพ่ยิปซีกันนะครับทำไปถึงปลุกเสกเหรอ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันพระเรื่องงามยามดีนะครับ บอกว่าได้ไพ่สำรับใหม่นะครับ ไปสั่งจากร้านคิโนคุยะมานั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยผมซื้อไพ่มาแล้วเนี่ยผมก็อยากจะปลุกเสกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะเราจะปลุกเสก ให้อาบแสงจันทร์เนี่ยมันก็จะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าผมอ่ะอยู่เป็นตึกพาณิชย์นะ มันก็จะไม่มีอ่าเรียกว่าไม่มีบริเวณเป็นลานกว้างในบ้านนะครับ ผมก็จะไปปลุกเสกที่สวนพระของโรงเรียนอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลัวฝนตกนะ แล้วเดี๋ยวไพ่มันจะเปียกนะครับ คราวนี้ก็เลยจะปลุกเสกในแบบตะวันตกนะ อิงมาจากหนังสือนะครับ หนังสือ นี่ครับหนังสือเล่มนี้นะครับ คือเขามีคู่มือในการปลุกเสกไพ่นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มพลังในไพ่โดยการใช้ธาตุทั้งสี่นะครับในการปลุกเสกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเป็นยังไงนะ อ่ะครับ อันนี้ก็เป็นการปลุกเสกไพ่ด้วยด้วยใช้ธาตุทั้งสี่นั่นเองนะครับ ก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับ ดินก็คือเกลือนะครับ น้ำคือน้ำ ไฟคือควันเทียน ลมคือธูปนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ การปลุกเสกไพ่แบบตะวันตกนะครับผม เอาละครับก็ เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็บอกกล่าวกันได้นะครับ ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าผมเองก็ยังทุลักทุเลในการทำคลิปอยู่นะครับ เพราะทำคนเดียวนะครับ เอาความสะดวกเป็นที่ตั้งนะครับ เราก็เลยอาจจะยังไม่ดู professional เท่าไหร่นักนะครับ คลิปก็อาจจะยังดูไม่ขลังนะ เพียงแต่ว่าจะมาบอกกล่าวว่าเออเฮ้ยไพ่มันมีการปลุกเสกนะ ผมไม่ได้ว่า ซื้อมาแล้วแกะมาทำนายนะครับ ส่วนไพ่ชุดใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่ใช้ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปศึกษาก่อนเพื่อที่จะเอาจินตนาการหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือลองผิดลองถูกมาใช้นะครับ เอาล่ะ ก็จบเท่านี้ดีกว่าเนาะ พูดมากเดี๋ยวจะน่าเบื่อนะ อย่าลืม subscribe like share ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย